อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับเฮียกรนะฮะวันนี้เฮียกรก็มาแนะนำสูตรบาคาร่าห้าดาวนะฮะหลังจากที่อัปเดตใหม่นะฮะสูตร สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะวันนี้สูตรบาคาร่าห้าดาวของเรานะฮะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวกันบ้างนะฮะมาอยู่กันที่ เอส เอ นะฮะอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเราก็เลือกที่สูตรที่ เอส เอ นะฮะห้อง อี ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ วันนี้ทุนมาสามร้อยบาทนะฮะอ่าไม้แรกให้ใส่แดงนะฮะเดี๋ยวเฮียขอใส่ไปที่แดงนะฮะเดี๋ยววันนี้เฮียจะมาโชว์ความแม่นยำของสูตรนะฮะ ว่าดูว่าสูตรที่เราอัปเดตใหม่เนี่ยมันแม่นยำแค่ไหนนะฮะวันนี้เฮียมีทุนสามร้อยนะฮะเดี๋ยวจะเล่นแบบ all in นะฮะดูนะฮะสูตรของเรามีเข้าไพ่คู่นะฮะบอกไพ่คู่เสมอนะฮะดูนะฮะตอนนี้มีคนออนไลน์อยู่ เก้าพัน กว่าคนนะฮะ ดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า dealer จะเปิดไพ่อะไรนะฮะ โหวันนี้เขาเรียกเรียกว่าอะไรดีเจ๊ใหญ่นะฮะตัวเบัลเริ่มเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าตาแรกของเรานี่จะบวกหรือจะลบนะฮะ ตอนนี้เป็นสูตรที่อัปเดตใหม่นะฮะตอนนี้แม่นยำมากนะฮะทั้งสล็อตนะฮะ ทั้งสล็อตนะฮะทั้งบาคาร่านะฮะอ้าวยังไงเจ๊โอ้โห ยังไม่เปิดนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆรอสักครู่นะฮะ ถูนานแล้วนะฮะเนี่ยยังไม่เปิดเลยนะฮะ เพื่อนๆรอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันสูตรบาคาร่าห้าดาวของเรานะฮะว่า มันแม่นยำแค่ไหนนะฮะ ถ้าเกิดของเราสำเร็จนะฮะให้เพื่อนๆกดสำเร็จนะฮะเหมือนเช่นเคยนะฮะถ้าเสมอให้เพื่อนๆกดเสมอนะฮะถ้าไม่เข้าให้กดไม้ต่อไปนะฮะแต่ตอนนี้บอกเลยว่าฮอตที่สุดนะฮะสูตรแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะโอ้โห dealer ไม่เปิดไพ่สักทีนะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆรอสักครู่นะฮะ เป็นสูตรที่แม่นยำนะฮะตอนนี้ เพื่อนๆนี่ถ้าเกิด ใช้สูตรเนี้ยแล้วก็บวกกับการเดินเงินนะฮะถ้ามีเพื่อนๆมีวิธีการเดินเงินเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้นะฮะ เดินเงินทบเงินเนี่ย ใช้สูตรนี้เล่นยังไงก็บวกแน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้เราจะมาให้เพื่อนๆดูว่าสูตรที่อัปเดตใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราเนี่ยว่ามันแม่นยำขนาดไหนนะฮะโอ้โห dealer ยังไม่เปิดไพ่นะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพื่อนๆรอสักครู่นะฮะ เอส เอ อี ศูนย์ หนึ่ง นะฮะ ยังไม่เปิดไพ่นะฮะ มันนานเหลือเกินนะเพื่อนๆที่สนใจนะฮะเดี๋ยวเฮียจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะแล้วบอกเลยว่าสูตรนี้เอาไปใช้กันฟรีๆเลยนะฮะไม่คิดตังค์อ่ะเรียบร้อยครับเปิดไพ่แล้วฮะ ของเรามาเจ็ดแต้มนะฮะฝั่งนู้นจั่วนะฮะ เรียบร้อยครับบวกไปแล้วนะฮะหนึ่งไม้ ฝั่งนู้นบอร์ดนะฮะของเราเจ็ดแต้มนะฮะกดสำเร็จนะฮะ อ่ะมาดูกันนะฮะต่อไปนะฮะไม้ต่อไปแทงที่ player นะฮะเดี๋ยวเฮียขออนุญาต all in นะฮะ เพื่อนๆที่ชอบเล่นบาคาร่านะฮะไม่ควรพลาดสูตรนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเฮียขอ all in ไปนะฮะ ที่ player นะฮะ ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะเฮียก็ ขอสักห้าหกไม้นะฮะ ทุนสามร้อยนี่ก็เอาสักห้าหกพันนะฮะก็เลิกแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าความแม่นยำของสูตรเรานี่ขนาดไหนครับตอนนี้เป็นตัวที่อัปเดตใหม่ล่าสุดนะฮะ เพื่อนๆหลายคนนี่ที่เคยใช้นี่ก็รู้แล้วนะฮะว่าสูตรของเราแม่นยำขนาดไหนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเฮียจะ ขึ้นลิงก์สูตรสล็อตไว้ให้นะฮะเดี๋ยวจะมีตัว ไอ อยู่ข้างบนมุมขวานะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆก็กดดูได้เลยนะฮะ อ่ะมาดูกันนะฮะว่าน้องหมวยเปิดอะไรนะฮะ ของเรามาเจ็ดแต้มนะฮะ ฝั่งนู้นยังไงใช้อีกไหม ศูนย์นะฮะศูนย์นะฮะบอดนะฮะจั่วอะไรเข้าโก้งไปเลยลูก เรียบร้อยครับเป็นไงครับบวกไปแล้วนะฮะสองไม้ติดนะฮะเพื่อนๆกดสำเร็จครับผม อ่านะฮะนี่นะฮะมีคู่แดงด้วยนะฮะดูไว้นะฮะมีคู่แดงนะฮะ ไปที่ banker นะฮะเดี๋ยวเฮียขออนุญาต all in นะฮะไปที่ banker หมดเลยนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าสูตรของเราแม่นยำขนาดไหนนะฮะ เพื่อนๆที่สนใจนะฮะตอนนี้เฮียก็มีกลุ่มนำเล่นนะฮะมีกลุ่มส่วนตัวนะฮะแล้วก็กลุ่มใหญ่นะฮะที่รวมเพื่อนๆเซียนนะฮะมานำกันทั้งวันเลยนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆสนใจคลิกลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะฮะ ของเราอยู่กันแบบ Family นะฮะอยู่กันแบบครอบครัวนะฮะเพื่อนๆที่สนใจเทคนิคการเดินเงินนะฮะเทคนิคการอ่านข่าวไพ่นะฮะเฮียก็มีบอกนะฮะมีสอนให้เพื่อนๆนะฮะสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ตอนนี้เฮียเล่นอยู่ที่เว็บยูโรนะฮะเป็นเว็บที่เอ่อเว็บตรงนะฮะไม่ผ่านเอเย่นอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ dealer เปิดอะไรนะครับ น้ำเงินมาสามแต้มนะฮะ น้ำเงินมาสามแต้มนะฮะ ของเราป๊อกแปดครับเรียบร้อยเป็นไงครับเรียบร้อยครับกดสำเร็จนะฮะอ่ามาดูไม้ต่อไปนะฮะนี่นะครับความแม่นยำของสูตรเรานะครับผม ต่อไปนะฮะให้ไปที่ player นะฮะดูนะฮะดูสถิตินะฮะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะเพื่อนๆดูอย่ารอช้าครับอัดเข้าไปครับ all in ครับ สองพันสองร้อยแปดสิบสอง บาทนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าความแม่นยำของสูตรเรานี่จะขนาดไหนนะฮะ เจ๊ใหญ่ครับเจ๊ใหญ่จั่วสวยๆหน่อยนะฮะ จะเรียกน้องหมวยไม่ได้นะฮะอันนี้มันเป็น เอส เอ อี Euro นะฮะเป็นยูโรนะฮะ เป็นแถบแบบว่าฝรั่งนะฮะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มัน ไม่ค่อย เหมือนเซ็กซี่นะฮะจริงๆเพื่อนๆจะเห็นอยู่ว่าเฮียชอบเล่นเซ็กซี่นะฮะแต่ว่าวันนี้มาเปลี่ยนแนวเดี๋ยวจะหาว่าเออเฮียเล่นแต่เซ็กซี่นะฮะสูตรใช้ได้แต่เซ็กซี่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะสูตรเรา hack ได้หลายค่ายอ่ะมาดู dealer ครับเปิดไพ่แล้วฮะ เปิดไพ่แล้วนะฮะ ยังไงครับผมขอเรามาเจ็ดแต้มนะฮะฝั่งนู้นจั่วอะไรเข้าเอ่ย จั่วห้าเข้าครับเรียบร้อยครับเป็นไงครับบวกไปแล้วนะฮะเป็นไม้ที่สี่แล้วนะฮะบวกไปแล้วนะฮะกดสำเร็จนะครับแล้วมาดูต่อนะครับไปที่ player อีกแล้วนะฮะ ความแม่นยำของสูตรเราตอนนี้เฮียบวกมา สี่พัน กว่าแล้วนะฮะเดี๋ยวเฮียขอเล่นไม้นี้อีกเป็นไม้สุดท้ายเท่านั้นนะฮะ แล้วก็จะเลิกแล้วนะฮะขอทุนสามร้อยนี่ขอเอาไปถอนกินนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวขอใส่ไปที่ player นะฮะหมดเลยนะฮะ all in นะฮะ สี่พันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะฮะ all in ไปเลยนะฮะถ้าตอนนี้เข้านี่เฮียก็จะบวกอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะฮะ จัดไปนะฮะ เพื่อนๆที่สนใจนะเดี๋ยวเฮียจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะฮะเก่าๆของเฮียนะฮะ อี พี ต่างๆเพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับที่ช่องมีสติมีสตังค์นะฮะ เฮียบอกเพื่อนๆเสมอนะฮะว่าเพื่อนๆถ้ามีสติมีสตังค์แน่นอนนะฮะเอาชนะความโลภของตัวเองให้ได้นะฮะยังไงเพื่อนๆก็มีเงินแน่นอนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะไม้สุดท้ายนี่จะเป็นยังไงนะฮะ ว่ามันจะ แจ่มขนาดไหนฮะเรียบร้อยครับเปิดมาแล้วนะฮะ ยังไงถูดีๆเออรับป๊อกเก้าครับยังไงก็กินครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับบวกไปแล้วนะฮะดูความแม่นยำของสูตรเราครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะฮะตอนนี้เฮียบวกมา เก้าพัน นะฮะ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะฮะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆสนใจนะฮะที่อยากได้สูตรของเรานี่ มาเล่นเว็บเดียวกับเฮียนะเอาสูตรไปใช้เลยฟรีๆนะฮะ ดูนะฮะ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะฮะดูนะฮะเพื่อนๆนะฮะเป็นไงนะฮะห้าไม้ติดครับ ก็เดี๋ยว เฮียจะทำคลิปทำคอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนๆต่อนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ อ่าก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ